คนหลายคนเยอะมากพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้ว ฮ้อน
Come, come, come on,
มีงานแสดง ดารามาศิลปินมาหลายคนอยู่ดอกพี่น้อง แล้วแม่ตายจะ กลับแล้วคนเยอะเต้นตอนนั้น ตอนแดดออกกันไหมคนกันละ ฮะ มีทางเขา เขาห้ามเอาอาหารอะไรเข้าไปข้างในนะคะนอกจากให้ไปซื้อกินข้างในเครื่องดื่มก็เช่นกันนะคะ ขวดนมขวดน้ำก็ต้องเอาไว้ข้างนอก ให้ไปซื้อน้ำข้างในนะคะ
ไปรับปากเดี๋ยวเอามันไป
ใช่
ไปกูไอ้หน่อย
แป๊บนึง ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องโอ้ยห่อนเอาหลายข้างใน ร้อนมากสุดจะร้อน มานี่มา เราจะกลับบ้านแล้วพาเด็กๆไปทานไอศกรีมแล้วจะกลับบ้าน ไทยผู้ชายนั้นรู้จักกันมานานแล้วค่ะพี่น้องเกือบ20 กว่าปีแล้วนานๆที่จึงเจอกันค่ะ ไทยคนไทยนี่ บ๊ายบาย คนเยอะแออัดเกือบล้มกันโอ้ยเนาะ
คนมาที่
กำลังจะเดินกลับบ้านพอดีตอนนั้นน่ะเราก็เดินไปกามละสตอน
มีพี่ กับน้องเขา
พี่กับน้องมีกันซ้ำนี่ล่ะแม่กับลูก ห่อนคักห่อนแน่ คนหลาย ครับก่อน
อยู่ด้วยกันไม่ ไทย งานก็จะปิดแล้ว
ต่อที่ไหน
นี่ไงนะ ทำที่นั่น
Och min andra sko. Min andra.
ได้รองเท้าสวยกับป้าแอนเอาป้าแอนเอามาให้เอามันสีพัง <laughs> เอาดีใจเอาดีใจดีใจดีใจ
มีทั้งงาดำ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนคนได้เจอกันยี่ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ กลับบ้านแล้วค่ะ มีความสุขมากๆเลย วันนี้ ได้เจอเพื่อนคนไทยพี่ๆคนไทยที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็ พาเด็กๆไปงาน festival นะคะงานประจำปีไทยนะคะสนุกมากลีน่าก็ได้ของขวัญ ก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะ โอเคนะคะพี่น้องคะ มีความสุขมาก อยู่เมาะเมาะแม่แม่ พาลูกกับพาลูกไปเที่ยวเมาะเมาะแม่แม่ เจอกันกับเพื่อนหลังจากนั้นเพื่อนคนไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แยกกันเคยอย่างกลับบ้าน กลับบ้านไผกลับบ้านมั่น ต่างคนต่างมีหน้าที่ของแต่ละคนมีความสุขมาก นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีนะคะ สนุกไหมลูกวันนี้ไวรูริติดอเหรอ
Ja.
บอกนี่บอกดิต่อวันนี้ไปทำอะไรมาลูก
Trädgården.
ทำไมไป Kungsträdgården
Ja. Ja, och fick se på Thai-festival.
อ๋อแม่ไม่ไป ไทย festival มาค่ะโอ้เก่งจังเลยลูกไวรูริ
Ja.
สนุกไหมลูก
Ja.
ยอโอเคให้ดู
Goodbye.